นี่แหละค่ะเอ่อคนจะชอบมองแบบนึกภาพไม่ออกอะนึกภาพเชียร์มีแฟนไม่ออกนึกภาพหวานๆไม่ออก นี่แหละค่ะคือโมเมนต์พิเศษที่เราเก็บไว้ให้คนพิเศษได้เห็น
เนี่ยเราหวานขึ้นแล้ว เชียร์เชียร์เป็นคนหวานขึ้นแล้ว
ไม่หรอกไม่จริงๆก็ จริงๆแบบถ้าถ้ากับคนแบบพิเศษจริงๆเนี่ยเชียร์จะมีมุมหวานแหละอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยแบบแสดงให้เห็นมีแต่โปกฮาแบบตลกโปกฮาให้เห็นอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าไอ้เต้าอ้วนอะไรอย่างงี้ได้ปะ
ก็ไม่ถึงขนาดเสียงนั้นก็มีเสียงสองบ้างค่ะ
เวลาเวลาเรียกเขาเรียกว่า
แต่มีคำแบบนี้นะชอบเรียกไอ้ไอ้แขนอ้วน
แขนอ้วน
เสียงเสียงเสียง เราเสียงเราจะชอบคำแบบนี้ว่าไอ้แขนอ้วน
แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรล่ะคะ ไอ้เจ้าตัวเล็ก
ติงตองเขาเรียกติงตองติงตอง
ติงตอง
ไอ้แขนอ้วนไอ้แขนอ้วนติงตอง
ดูเป็นโมเมนต์นะคะ
อืม
จากสาวห้าวก็เผยโมเมนต์หวานๆมาให้ชมอย่างต่อเนื่องสำหรับเชียร์ทิฆัมพร ล่าสุดวันวาเลนไทน์ก็มีความหวานกับแฟนหนุ่ม นักธุรกิจบิ๊กธนพล ที่มีโมเมนต์มอบช่อขนมจีบให้ แถมยังมีการคุกเข่าถ่ายภาพทำเอาแฟนๆลุ้นว่าเป็นการขอแต่งงาน ซึ่งงานนี้เชียร์บอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่รู้สึกประทับใจที่ได้รับช่อขนมจีบ กินเพลิน แถมยังมีการ tie-in ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเชียร์อีกด้วย ขยับความสัมพันธ์จากเพื่อนมาเป็นแฟนจะเข้าสู่ปีที่สองแล้ว เรียกว่าพิสูจน์ความรักจนผ่านด่านต่างๆ เพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุขาพลิกในกองถ่าย ก็ได้แฟนหนุ่มคอยดูแลไม่ห่าง เรียกว่างานนี้ฝากผีฝากไข้ได้ ส่วนโมเมนต์การแต่งงานนั้นจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือไม่ ลองไปฟังโมเมนต์นี้จากสาวเชียร์กัน
ถามได้ไม่ได้ถามอุบัติเหตุในกอง
อ๋อเอาหายดีแล้วค่ะ ตอนนี้ซ่าขาสั่นเหมือนเดิมแล้วค่ะ
อ่ามันเกิดอะไรขึ้นครับวันนั้น
ค่ะ ก็ตอนนั้นคือเป็นอุบัติเหตุในกองกระสือลำซิ่งของตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วคือเหมือนแบบเราเราต้องมีหยอดเอฟเฟกต์ตาแดงเป็นกระสือนะคะแล้วจังหวะว่าเอ่อพอพอภาพมันค่อนข้างเบลอแล้วเราก้าวเท้าเร็วไปนิดนึงเราเราไม่ได้เห็นว่าพื้นมันต่างระดับ ก็เลยพลิกและเป็นจุดเดิมที่เดิมกับที่เคยเอ็นฉีกตอนเมื่อช่วงสิบปีที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็หายดีแล้วไม่ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ความรุนแรงมันจะขนาดไหนครับเพราะมันเป็นจุดเดิม
ก็คุณหมอเขาก็บอกว่าอ่าอย่างแย่ก็ฉีกเหมือนเดิมแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้มีรอยฉีกอะไร แล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรเรื้อรังไม่ไม่ได้หนักเท่าครั้งนู้นนะคะ
ซึ่งเชียร์ก็ยังไปทำงานในกองอื่นอยู่ด้วย
ก็ยังไปทำงาน <laughs> ใช่ยังไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ
อะไรอะคะทำไมถึงแบบแบบลุยได้ขนาดฟิตได้ขนาดนั้น
มีความจำเป็นค่ะ <laughs> มีความจำเป็นค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ดูแลดีมากค่ะ <laughs> มากมากก็ตั้งแต่ตอนที่เอ่อเกิดเหตุเลยค่ะคือจังหวะว่าเขาก็มามารับอยู่แล้วก็เลยมารับไปส่งโรงพยาบาลเลยค่ะก็ช่วยอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
take care ยังไงบ้างคะ พิสูจน์รักแท้ได้เลยไหมคะ
<laughs> ก็พิสูจน์มาตั้งนานแล้วป่ะ
อ๋อ
แสดงว่าเป็นยาใจทำให้หายดีใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
เป็นยาใจทำให้หายดี
เหรอคะ ก็ก็ต้องขอบคุณด้วยช่วยดูแลค่ะเพราะว่าแบบมันก็จะต้องมีช่วงที่ช่วยช่วยแบกแบกขึ้นชั้นสองอะไรเงี้ย
คือเขา
ทำไมคุณไม่อยากเอากล้องอะคะ ค่ะ อืมก็ก็ ดูแลกันนะเนาะก็ก็ต้องขอบคุณนะคะก็เป็นอีก moment ดีๆแล้วกัน
คือเขาตามดูแลทั้งทั้งในละ
เรียกว่าฝากฝาก ฝากผีฝากไข้ได้
ฝากพี่ฝากให้เลยเหรอ
อ้าวเขาใช้คำโบราณเออแต่แบบเวลาคนช่วย
อ๋อเหรอ
ดูแล
อ๋อ
อ่า
อ่ะก็ก็ถือว่าฝากได้ค่ะก็แบบเหมือนเขาก็ดูแลเขาแบบว่างก็จะแบบคือพอรู้ว่าแบบเราขยับตัวไม่ได้มากนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาตามดูแลทั้งที่บ้านแล้วก็ที่กองละครเลยนะคะ
ก็
ใช่
<laughs>
ที่เรา
ตอบยังไงดีเนี่ยอืม
ล่ะ
ค่ะ
กี่ปีแล้วอะเชียร์
กี่ปีอะคะ ก็ จากวันที่เอ่อ คบตกลงปรงใจมากกว่าเพื่อนก็จะจะสองปีแล้วค่ะ
แต่ดูเขาจะหวานมากกว่าเรานะเพราะในไอจีเขาก็จะลงรูปลงมาอย่างนี้แต่ของเรานี่งานล้วนๆเนาะ
งานล้วนๆบางทีก็ช่วยโปรโมทบ้างอะไรบ้างเป็นความน่ารักของเขาอะค่ะ
ใครติดใครคะเนี่ย
ไม่รู้ เราก็ทำงานของเรา
อ่า เชียร์ติดเขาไหมนะคะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะใช้เวลาด้วยอยู่แล้ว อืมทำงานเยอะไงเราก็เกรงใจแบบบางทีก็ไม่ค่อยได้เจอคือต้องบอกว่าไม่ไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหเขาจะมาตามรับตามส่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราต้องเจ็ดวันเลยแล้วก็มันไม่มีโอกาสได้ไปไหนมาไหนขนาดนั้นนะคะมันก็จะเป็นเวลาน้อยๆที่ได้เจอกันอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเขาทำงานเสร็จเขาก็จะมาหาเรา
เหมือนช่วงนี้น้องเปิดมากทั้งคู่เห็นล่าสุดก็ไปออกรายการครั้งแรกด้วยกัน
อ๋อค่ะ
ทำไมถึงแบบเขาจะกล้าออก
ก็มันมันก็ถึงใน ไม่ใช่เขาอย่างเดียวเชียร์ก็ด้วยเชียร์ก็ด้วยที่จะแบบรู้สึกว่าเออเหมือนให้เกียรติในการที่จะแบบ เชิญเขามาคุยเรื่องเรื่องความรักด้วยกันอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆปกติเชียร์ก็จะไม่ได้เป็นคนที่ชอบแบบเหมือน เปิดเผยหรือคุยถึงอะไรเยอะอะไรแบบเนี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าเออถึงจุดหนึ่งก็ให้เกียรติเขาด้วยแล้วก็อะไรนะ
พันดา
ผ่านด่าน <laughs> แล้วก็แล้วก็เหมือนแบบมันมันมีช่วงเวลาที่ดีเราว่าเราแบ่งปันให้ให้ได้ฟังอะไรเงี้ยมันก็น่าจะน่ารักดี
มั่นใจแล้วว่าแบบ
รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คือชีวิตคู่ของเราแล้ว คู่ชีวิต
คู่ชีวิตเหรอคะ ก็ ไม่ไม่ได้มองอะไรไกลขนาดนั้นนะแต่แค่รู้สึกว่าทุกวันก็เป็นคู่ชีวิต
<laughs> ไปไหนอ่ะ
เกลียดความแบบ
อ่ะวาเลนไทน์ก็หวานไม่มี รสเหมือนกัน
อะไรนะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์วาเลนไทน์ที่
อ๋อ ก็นิดนึงค่ะนิดนึง
เห็นคุกเข่าที่ว่าขอแต่งแล้ว
อ๋อก็ถ่ายรูปเล่นนะนะน่ะถ่ายรูปเล่นก็แบบไหนๆคือช่อจะเป็นช่อขนมจีบแบบไม่ได้เป็นช่อดอกไม้หวานแหววไงก็อาเป็น moment แบบว่าสักนิดนึงสักนิดนึง
เออ ทำไมทำไมถึงเป็นช่อนั้นอะ
ดิฉันชอบมากเลยอ่ะคือแบบดีใจมากคือเชียร์ส่วนตัวเชียร์เป็นคนไม่ชอบดอกไม้เพราะรู้สึกอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวเลยเพราะว่ารู้สึกว่า มันได้มามันก็เหี่ยวเฉาแล้วมันก็แพง มันสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นช่อขนมจีบกินมันมากเลยค่ะ
เขาเป็นเป็นคน
อร่อย
คือเป็นคนชอบกินขนมจีบซาลาเปาอย่างเงี้ยหรอ
รสคือกินอะไรก็ได้ขนมจีบก็ชอบค่ะเออใช่แล้วในชอบฉันเออ
เออ
เออกินได้เยอะๆเออมี tie-in มี
เออ
tie-in ค่ะ
เออ
ว่ารักครั้งนี้แม่ปลื้มมาก
อืมก็คือจริงๆถ้าเราแบบมีอะไรที่เอ่อดี happy อะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าครอบครัวทุกคนก็ happy หมดแหละแล้วกับครั้งเนี้ยคือเหมือนเราค่อนข้างทำงานหนักแล้วก็เหมือนทางทีเองเขาก็มีมีความตั้งใจที่แบบว่าพยายามจะดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าเป็นความสบายใจแหละถ้าผู้ใหญ่ที่เห็นค่ะ
แม่เร่งยังครับ
หืม
แม่เร่งยัง
<laughs> ไม่ต้องแม่เราจ้ะดิฉันก็ยังไม่เร่งเลยจ้ะ
เอาเหรอ
เออเพราะว่าช่วงนี้ลุยงานเยอะพอสมควรเลยค่ะ เรื่อยๆไปก่อนเนาะ เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าก็มีมีพูดคุยกันบ้างแต่ว่าก็ ต่างคนก็ต่างมีจุดโฟกัสการทำงานของตัวเองแล้วกันค่ะ
คุยนี่คือขอเหรอหรือว่าแต่ว่าขอเป็นการจองไว้ก่อน
เดี๋ยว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 เราคุยคุยคร่าวๆเฉยๆเคยเคยถามว่าเออวางแผนชีวิต
อ๋อ อ๋อ
ของเขาไว้ยังไงเราก็เล่าให้ฟังเราวางแผนชีวิตไว้ประมาณยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะพอดีที่ตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้อง
ไม่ได้เตรียมตาจองใช่ไหม
ไม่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 
จองไว้ก่อน
อันนี้คุยด้วยเหตุและผล
มีมีมี fix เวลาไหมคะ
หลอกถามหลอกถาม ก็เรื่อยๆก่อนค่ะเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ลุยงานค่อนข้างเยอะจริงๆค่ะ
fix เวลาไหมคะ ปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย
คิดเวลาไหมอะคะก็คือตามความเหมาะสมแหละความเหมาะสมค่ะ
แล้วผู้ชายก็อยากแต่งนะคะ
ต้อง อืม <laughs> ต้องค่อยๆเชื่อว่าเรื่องเรื่องชีวิตคู่เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆศึกษากันไปไม่มีอะไรแน่นอนคือคือวันเนี้ยอ่าอาจจะดู happy มีความสุขแต่ว่าเราไม่รู้อนาคตมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆดูจริงๆค่ะไม่ว่า โอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลังเลมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวเชียร์เองอะเชียร์เป็นคนลังเลมากเพราะเคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าตัวเอง ไม่ได้อยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องก็ต้องคุยกันดูด้วยว่าเออทางฝั่งเขายังไง
ถ้าโอกาสเป็นไปได้ก็คือ
แล้วเขาว่าไงอะคะ อืม แล้วเขาว่าไง ก็ก็ยังค่อนข้างลังเลนะคะยังค่อนข้างลังเลแต่
แต่ต้องเก็บไว้ก็ไม่เสียหาย
เราอะรักเด็กแต่ว่าพอพอเป็น เหมือนเราดูตัวเองว่าช่วงนี้เราเราเริ่มงานอะไรเราลุยอะไรอยู่แล้วกับอายุปีนี้สามสิบสี่เอ๊ะถ้าแบบเลยช่วงสองปีนี้ไปจะเป็นโอกาสที่เหมาะสมไหมอะไรเงี้ยก็คิดหลายอย่างค่ะอันนี้คือไม่ไม่ไม่ต้องถามใครเลยด้วยซ้ำถามตัวเองก็ยังยังตอบไม่ได้แน่ชัดเลยว่าเอ๊ะจะฝากไข่ดีไหมหรือไม่ฝาก
ก็คือว่าหลังจากที่ไม่มีความคิดเลยเริ่มลังเล
อ่าใช่ก็อาจจะเริ่มลังเลอ่ะพูดตามตรงอาจจะเริ่มลังเลค่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นแบบไปหาคุณหมออะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ยังยังแต่ว่าคือด้วยความที่เพื่อนๆเราเนี่ยแบบเอ่อวัยวัยเดียวกันก็จะมาคุยกันเรื่องเนี้ยแหละค่ะเออจะฝากไข่ไหมแบบบางคนก็ไปฝากแล้วหรือเงี้ยแล้วเราล่ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ทำให้แบบเริ่มเริ่มลังเลเหมือนกันแต่ว่าณณตอนเนี้ยสิ่งที่ตั้งเป้าหมายก็ยังยังไม่ได้ฝากใช่ใช่ค่ะฝากละครเล่ห์ลวงด้วยนะคะเออ
อ่ะฝากละครฝากละคร
เล่นร้ายเป็นครั้งแรก
อะไรนะคะ
เล่นร้ายเป็นครั้งแรกอะเนาะ
โอ้โหที่สุดที่สุดเชื่อว่าบทนี้นี่หินที่สุดในชีวิตเลยอะแบบอืมสุดๆเลยค่ะเล่นจนแบบตาเบลอแบบเครียดแบบโอ้โหแบบปุ้งแบบคือแบบไม่ไม่เคยเป็นอย่างนี้ในชีวิตการเล่นละครเลยนะคือแบบเหมือนร่างกายมันเหนื่อยร่างกายมันเครียดอะค่ะคือเราอะเป็นคนเล่นแล้วเราพักจบแต่เรารู้เลยว่าร่างกายไม่ไม่ปกติแล้วกลายเป็นว่าเหมือนมีจุดที่แบบเหมือนเหมือนดวงไฟมันดับปุ้มอะแล้วแล้วตาเบลอ อ๋อคืออะไรนะคะใช่เหมือนเหมือนแบบปวดหัวแล้วแบบมันอินมากอะค่ะอืมนะคะต้องฝากชมนะคะทุ่มเทมากๆนะคะ
มีติดกลับไปร้านที่บ้านไหมคะ
ไม่มีไม่มีดิฉันไม่ร้ายดิฉันไม่ร้ายกลับบ้าน
อ่า มีอะไรกลับบ้าน
ไม่ร้ายกลับบ้านรักอย่างเดียว
โอ้ย นะอ่ะฝากฝากฝากละคร
เราจะได้ฝากละครไหมเนี่ย
เอาฝากละครอ่ะชมเมื่อไหรอะไรยังไง
ค่ะก็อาฝากนะคะเล่ห์ลวงนะคะสิบมีนาคมนี้นะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะฝากดูด้วยนะคะ